เมื่อเรามา ปฏิบัติธรรม ก็ให้เข้าใจชัด ถึงจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติ การปฏิบัติเนี่ย มันก็มี หลายระดับ เรื่องตั้งแต่ ทาน แล้วก็ศีล และภาวนา ปฏิบัติแค่ทาน ก็ยังไม่พอ ต้อง ปฏิบัติในระดับศีลคือกายวาจา ฝึกกายวาจาเป็นปกติไม่เบียดเบียน ผู้อื่น แต่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นแล้วก็อาจจะยังมีความทุกข์ นะเพราะ เบียดเบียนตน เบียดเบียนตนด้วยความหลงด้วยกิเลส ด้วยอารมณ์อกุศล เพราะนั้นก็ต้อง ภาวนาด้วย ภาวนานี่มันก็มีสองระดับนะ เบื้องต้นก็ให้เกิดความสงบ แล้วต่อไปก็ให้เกิดปัญญา ส่วนใหญ่เวลาพูดถึง การภาวนาหรือการทำกรรมฐาน หลายคน มาที่นี่ก็เพราะ อยากจะปฏิบัติให้เกิดความสงบ ความสงบนี่ก็จัดว่าเป็น เรื่องของสมาธิ เราต้องเข้าใจว่าสมาธิเนี่ยหรือความสงบเนี่ยมัน ไม่ใช่จุดหมายสูงสุดนะของการปฏิบัติในพุทธศาสนา ถึงแม้ว่ามันจะ ทำให้เกิด ความเย็นในจิตใจ ทำให้เกิดความสุข หรือบางทีก็ทำให้เกิดความสามารถพิเศษ เรียกว่าอภิญญา แต่ว่า อันนั้นยังไม่ใช่ จุดมุ่งหมายสูงสุดนะของการ ภาวนาหรือการทำกรรมฐานในพุทธศาสนา แม้ว่ามันจะ ทำให้เกิด ความสุขทำให้เกิดความเคลิ้ม ทำให้เกิดความยินดีแล้วก็มีสิ่งที่ อาจจะตื่นเต้นเร้าใจนะเช่น เห็นแสงเห็นสีเห็นนิมิต แต่ว่า นั่นยังไม่ใช่จุดหมายสูงสุดนะจุดหมายสูงสุดคือ ฝึกจิตให้เกิดปัญญา เพราะว่าถ้า ยังไม่มีปัญญาเห็นแจ้ง แทงทะลุในสัจธรรมเนี่ย ไอ้ความสงบที่เกิดขึ้น หรือความสุขที่เกิดขึ้นมันก็แค่ของชั่วคราว บางทีท่านก็เปรียบเหมือนกับหินทับหญ้านะ หินทับหญ้านี่หญ้ามันก็ แห้ง เหลือง แต่พอเอาหินออกหญ้าก็ ขึ้นมาใหม่เขียว แล้วก็อาจจะ แพร่ออกไป หมายความว่าการ ฝึกสมาธิทำใจสงบเนี่ยถ้าหากว่ายังไม่ ลดละหรือว่าถอน กิเลสความหลงอวิชชาเนี่ยมันก็ มีโอกาสที่จะทุกข์ ได้อีก อาจจะสงบชั่วคราวขณะที่ปฏิบัติพอออกไป เจอผู้คนออกไปทำงานทำการเจอโลกภายนอก ก็ ว้าวุ่นรุ่มร้อน เจอความเจ็บความป่วยก็ เกิดความทุกข์ทั้งกายและใจเจอความพลัดพรากสูญเสีย ก็ ยังมีความทุกข์อยู่ ถูกต่อว่าด่าทอยังเกิดความรุ่มร้อน ต่อเมื่อ ภาวนาจะเกิดปัญญาจนเห็นว่าไม่มีอะไรที่ ยึดมั่นถือมั่นได้เลย ไม่มีอะไรที่ จะยึดว่าเที่ยง หรือยึดว่าเป็นสุข อย่างแท้จริง ต่อเมื่อมีปัญญาเข้าใจความจริงของรูปนามเข้าใจว่า ทั้งเนื้อทั้งตัวนี่มันก็มีแต่ขันธ์ห้า หาตัวกูไม่เจอ และขันธ์ห้ามันก็ ไม่สามารถจะยึดว่า เป็นตัวกูของกูได้ ตรงนี้ก็ช่วยให้ ใจเนี่ยไม่ไป ยึดมั่นสำคัญหมาย ให้ ร่างกาย หรือ สำคัญมั่นหมายว่าตัวกูเนี่ยเป็นไปอย่างที่ปรารถนา เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ความ ปรารถนาหรือการบงการของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยความสงบเนี่ยมันก็เป็นแค่ ทางผ่านไปสู่ปัญญา เป็นสิ่งที่เกื้อกูลให้เกิดปัญญา ถ้าไปหยุดที่ความสงบนะ มันก็ แปลว่ายัง ปล่อยให้ความทุกข์ มีโอกาสคลองใจได้อีก แต่คราวนี้หลายคนเนี่ยนะ เนื่องจากเจอปัญหาชีวิต เจอความไม่สมหวังเจอความพลัดพราก จิตใจร้อนรุ่มฟุ้งซ่าน หลายครั้งเนี่ยหรือบ่อยครั้งก็ คิดแต่เพียงว่าก็ขอให้มีความสงบใจ ปราศจากสิ่ง รบกวน อันเนื่องมาจากอารมณ์เหล่านี้ แล้วจึงมาปฏิบัติ แต่ก็ให้ระลึกว่าหรือให้ตระหนักว่า เมื่อมาปฏิบัติและปรารถนาความสงบเนี่ย ให้ตระหนักว่าความสงบมันก็ยังเป็น เป้าหมายที่ยัง อยู่ข้างหน้า แล้วก็อาจจะ อยู่ไกล ก่อนที่จะ บรรลุถึงความสงบอย่างที่ต้องการเนี่ย มันมีอะไรให้เราได้เรียนรู้มากมายนะระหว่างทางเนี่ย บางคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตาจะเอา ความสงบให้ได้ พอความสงบยังไม่เกิด ก็ ผิดหวังเสียใจ หงุดหงิด ทั้งที่ มันมีอะไรให้เราได้เรียนรู้ มากมายถึงแม้ว่า จิตจะยังไม่สงบก็ตาม และสิ่งที่เราได้เรียนรู้ระหว่างทางเนี่ยนะมัน จะเป็นปัจจัยเกื้อหนุน ไม่ใช่แค่ให้เกิดความสงบ ในวันข้างหน้าแต่ว่ายัง นำพาให้เกิดปัญญา อย่างที่ได้พูดถึงด้วย อะไรที่เรา สามารถจะเรียนรู้แล้วก็หรือควรจะเรียนรู้ ก่อนที่ใจจะพบกับความสงบ อย่างแรกคือ ความรู้ว่า จิตนี้เนี่ยมัน ควบคุมไม่ได้ ไอ้ที่เรียกว่าจิตของเราจิตของเราเนี่ย จริงๆเนี่ยมันควบคุมไม่ได้เลย ไม่อยากให้มันคิด ไม่อยากให้มันโกรธไม่อยากให้มันหงุดหงิดไม่อยากให้มันเศร้ามันก็ยังคิดฟุ้งซ่าน หรือว่าหงุดหงิดหรือว่าโกรธหรือว่าเศร้า สั่งให้มันหยุดคิด มันก็ไม่หยุด คิดโน่นคิดนี่ มันจะทำอะไรมันจะคิดอะไรนี่เราไม่รู้เลยนะ หรือน้อยเราไม่รู้ล่วงหน้า เราไม่รู้ว่าเนี่ยอีก10วินาทีข้างหน้าอีก30วินาทีข้างหน้าเนี่ย มันจะคิดอะไร ขณะที่เราตั้งใจฟังเนี่ย เราก็อยากให้มัน หยุดคิดเรื่องอื่น แต่เดี๋ยว ฟังไปได้ประเดี๋ยวจะไปแล้ว คิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้ ส่งจิตออกนอก หรือแม้ก็ไปคิดเรื่อง ที่ผ่านไปแล้ว หรือไปนึกภาพถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง มันบังคับไม่ได้จริงๆ แล้วก็รู้ไม่ได้นะว่ามันจะคิดอะไร นี่คือความรู้ที่สำคัญเลยนะ เพราะว่า มันทำให้เรา คลายจากความหลงนะ ความหลงว่าเนี่ยจิตนี้เนี่ยสามารถบังคับได้ ถ้าเราตั้งใจว่า มาปฏิบัติเพื่อจะบังคับจิตให้สงบ นะ เพื่อมากำกับจิตให้นิ่งเนี่ย อันนี้ก็เพราะเราไม่รู้นะ ว่า จิตนี้มันบังคับไม่ได้ แต่ฝึกได้นะ ฝึกได้ เหมือนกับหมาเนี่ยนะ เราบังคับมันไม่ได้นะแมวยิ่งแล้วใหญ่ เรียกให้มันมามันก็ไม่มา สั่งให้มันอย่าออกไป นอกบ้านอย่าไป จับ นก มันก็ยังทำ แต่ว่าเราฝึกได้นะ ฝึกได้ สั่งไม่ได้แต่ฝึกได้ เหมือนกับเราสั่งต้นไม้ ให้โตเนี่ยไม่ได้ สั่งให้มันออกดอกออกผลเนี่ยไม่ได้แต่ว่าเรา สร้างเหตุปัจจัย ส่งเสริมให้มัน นะโต ไวๆหรือว่าออกดอกไวๆ อันนี้ทำได้แต่มันก็ไม่ได้ว่าจะเป็นไป ดั่งใจเราเสมอไป ความรู้ว่าจิตเนี่ยมันบังคับไม่ได้เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเวลา มันไม่สงบมันฟุ้งซ่าน เราก็จะไม่หงุดหงิดหัวเสียกับอาการที่ว่างง่ายๆไอ้ที่เราหงุดหงิด นะหัวเสียไม่พอใจเวลา ปฏิบัติแล้วจิตไม่สงบเนี่ย ก็เพราะเรามีความคาดหวังว่ามันสั่งได้บังคับได้ ทำให้ เป็นไปดั่งใจได้ แต่พอรู้ว่าเนี่ยมันสั่งไม่ได้ เพราะนั้นถ้าเกิดมันจะฟุ้งมันจะ ว้าวุ่นบ้าง ก็ เป็นเรื่องที่ จำต้องยอมรับ แต่ความรู้ที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ใช่ว่า จะ รู้ทันทีนะมันค่อยๆสะสมจากการสังเกต นะ หรืออาจจากความผิดหวังก็ได้นะ อยากให้มันสงบแต่ไม่สงบ อยากให้มัน หลับแต่มันไม่หลับเนี่ย เราก็เรียนรู้นะจากความไม่สมหวังนี่แหละ ไอ้ความไม่สมหวัง ที่บังคับจิตไม่ได้เนี่ยมันสอนเรา แต่บางคนก็ ไม่ยอมเรียนรู้นะ เพราะคิดแต่จะเอาให้ได้เอาให้ได้จะบังคับจิตให้ได้ พอจะคิดแต่จะบังคับจิตให้ได้ก็เลยไม่ เปิดใจเรียนรู้ถึงธรรมชาติของจิตเบื้องต้นเลยว่าจิตมันสั่งไม่ได้ แต่เดียวกันถ้าเราปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นนะว่าโอ้ จิตนี่มันเกิดดับนะ อาจไม่เห็นชัดเจนนะว่าจิตเกิดดับแต่เห็น ความคิด และอารมณ์ ซึ่งเป็น อาการของจิตหรือว่าเป็นการปรุงแต่งของจิตเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับ ความคิดเนี่ย กำลังคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่เดี๋ยวมันแวบไปเรื่องอื่นแล้ว นี่ขนาดเป็นความคิดที่ตั้งใจนะความคิดที่ไม่ตั้งใจก็เหมือนกันนะ โผล่มาขณะที่เราภาวนา กำลังคิด นึกถึงเรื่องที่ทำให้เกิดความสุขเกิดความยินดี นึกถึงวันวันอันหวานชื่น เสร็จแล้วก็ แวบไป คิดถึงวันคืนอันคืนขม คิดถึงความพลัดพรากสูญเสียคิดถึงคนที่ทรยศหักหลัง เหมือนกับหนังคนละม้วนเลย ก็ต่อกันเลยนะ ในช่วงไม่กี่วินาทีมันแวบไปคิด เปลี่ยนเรื่องทันที อันนี้ก็จะในแง่นึงก็คือมันไม่อยู่ในอำนาจของเรา แต่ขณะเดียวกันมันก็เห็นว่า ไอ้ความคิดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมัน ไม่เที่ยงเลย เกิดแล้วก็ดับอาจจะดับเพราะว่า มีเรื่องอื่นมาแทนที่มีความคิดอื่นมาแทนที่ อารมณ์ก็เหมือนกันอารมณ์เนี่ยกำลังดีใจดีใจ นะ แต่พอเจอ คำพูดของใครบางคน หรือเจอข้อความบางอย่าง ทางโทรศัพท์มือถือ กลายเป็นโมโหไปเลย หรือกำลังเศร้าโศกเสียใจ แต่ว่าจู่ๆก็เกิดดีใจขึ้นมาเพราะว่า ถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งด้วย เมื่อกี้ยังหงุดหงิดหัวเสียอยู่เลยนะ ถูกคนก็ต่อว่า แต่ตอนนี้ดีใจแล้วลิงโลดเลยถูกลอตเตอรี่ อันนี้เราว่า ความคิดและอารมณ์เนี่ย มันไม่เที่ยง มันเกิดแล้วก็ดับ แต่มันไม่ใช่เกิดดับเพราะว่ามีความคิดอื่นมาแทรกมาแทนที่ หรือมีอารมณ์อื่นมาแทนที่นั้นมันจึงดับไป ที่สำคัญคือมันดับเพราะ เรามีสติเห็นมัน กำลังคิดอยู่เพลินๆแล้วเกิดมีสติเห็นความคิดนั้น มันเป็น อาการคล้ายๆกับระลึกได้นะ แต่ไม่ใช่ระลึกได้ว่า วางโทรศัพท์ไว้ที่ไหนหรือระลึกได้ว่า ไม่ได้ปิด ประตูบ้าน หรือระลึกได้ว่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้าน หรือระลึกได้นึกได้ว่าเนี่ยไปเสียบ ปลั๊กนะชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์เอาไว้ นะที่ร้านอาหาร โน่นกลับบ้านแล้วถึงค่อยนึกขึ้นมาได้หรือระหว่างทางนึกขึ้นมาได้ แต่มันเป็นความระลึกนึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ กำลังเดินจงกรมอยู่แต่ว่าเผลอคิดโน่นคิดนี่ พอระลึกได้กำลังทำอะไรอยู่มันเห็นความคิดเลย เห็นความคิดที่กำลัง เพลินนะ กำลังไหลเพลิน พอเห็นปุ๊บนี่มันหยุดเลย มันหยุดเลยมันดับไปเลย ใหม่ๆมันไม่ได้ดับทันทีนะไม่เหมือนการห้ามความคิด ถ้าไปห้ามความคิดเบรกความคิดที่มันหยุดชะงักดังหยุดกึกเลย แต่ว่าตอนที่เราคิด เพลินๆแล้วก็เห็นความคิด หรือระหว่างที่เรากำลังฟังธรรมอยู่แล้วใจเราคิดไปถึง ลูกคิดไปถึงพ่อแม่คิดไปถึงเพื่อนคิดไปถึงงาน แล้วอยู่ๆมันนึกขึ้นมาได้ว่านี่กำลังฟังคำบรรยายอยู่ ในช่วงเวลาที่เป็นลำดับใกล้ๆกันนี่มันเห็นความคิดเลย แล้วความคิดนั้นก็หยุด หรือก็ค่อยเลือนหายไปใหม่ๆมันก็จะเป็นลักษณะการเลือนหาย แต่ตอนหลังสติมีกำลังมากขึ้นมันก็จะหยุดเลย แล้วจิตก็กลับมา อยู่กับเนื้อกับตัวกลับมาอยู่กับสิ่งที่กำลังทำ ที่นึกไป ไหลไปถึงบ้านนะกลับมาที่หอไตร นี่เราก็เห็นเลยนะว่าโอ้ ความคิดหรืออารมณ์ มันดับได้ถ้าเห็นมัน อารมณ์ด้วยนะกำลังโกรธกำลังโกรธเนี่ย พอมีสติเห็นนี่มัน ความโกรธมันหายเลย ความคิดอารมณ์นี้มันดับได้ นะ เมื่อมีสติเห็นมัน หรือรู้ทันมัน นี่ก็เป็นความรู้นะ ความรู้นี่อาจจะ เกิดขึ้น เสริมกับสิ่งที่ได้พบว่า ถ้าไปห้ามมัน มันไม่หาย ถ้าไปกดข่มมัน มันอาจจะซุกซ่อนอยู่ เผลอมาแล้วก็โผล่มาใหม่ แม้แต่ความคิดที่แรงๆเนี่ยความคิดที่แรงๆอารมณ์ที่แรงๆเนี่ย พอเราเห็นมันมันก็ เลือนไป แต่เดี๋ยวโผล่มาอีกแล้ว แต่ว่ามันจะเบาลงเหมือนกับรถที่แล่นเร็วๆแล้วเราแตะเบรก อาจจะไม่ถึงกับหยุดแต่มันก็ชะลอ พอปล่อยเบรกมันก็ แล่นต่อต้องเหยียบซ้ำอีก หลายครั้งจนกว่ามันจะหยุด ความคิดและอารมณ์ที่แรงๆก็เหมือนกัน นี่ก็เป็นความรู้นะ เป็นความรู้ที่เรา สามารถจะเก็บเกี่ยวได้ในระหว่างที่ปฏิบัติแม้ว่ายังไม่พบกับความสงบ แต่ถ้าเอาแต่ผิดหวังหงุดหงิดหัวเสียที่ไม่สงบสักที นะก็พลาดโอกาสที่จะได้ ความรู้เหล่านี้ และต่อไปก็จะพบว่าเนี่ยอารมณ์และความคิดเนี่ยถ้ามันแม้มันเกิดขึ้น แต่มันไม่ใช่ว่า เกิดแล้วใจเราจะเป็นทุกข์ทันทีแม้จะเป็นความคิดลบอารมณ์อกุศล จะทุกข์ก็ต่อเมื่อเผลอ แต่ก่อนเนี่ย เริ่มเห็นนะว่าทุกข์เพราะความคิด แต่ตอนหลังพบว่ามันไม่ใช่ทุกข์เพราะความคิดหรอก ทุกข์เพราะไม่รู้ทันความคิด ทุกข์เพราะไปหลงคิดมากกว่า หรือไม่ได้ทุกข์เพราะอารมณ์ที่เป็นลบ แต่ทุกข์เพราะ ไปหลงเข้าไปในอารมณ์นั้น หมายความว่า เพียงแค่มีความคิดและอารมณ์เกิดขึ้นเนี่ยเรายังไม่ทุกข์นะ อยู่ที่ว่าเราปฏิบัติกับมันอย่างไร ถ้าเราปฏิบัติถูกก็ไม่ทุกข์นะเช่นมีความคิดเกิดขึ้นก็เห็นมัน แม้มันจะคิดลบคิดร้ายมันก็ไม่ทุกข์ มีอารมณ์ที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นก็ไม่ใช่ว่าเราจะทุกข์ทันที ถ้าว่าเราเห็นมันซะก่อน มันก็ชะงักไม่สามารถครอบงำใจได้ แต่เมื่อเราเผลอ หลงเข้าไปในความคิดหลงเข้าไปในอารมณ์หรือแม้แต่เข้าไปกดข่มผลักไสมัน อย่างนี้ต่างหากจึงจะทุกข์ แปลว่าความคิดและอารมณ์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย เรายังไม่ทุกข์ อยู่ที่ว่าเราจะปฏิบัติกับมันอย่างไรถ้าปฏิบัติถูกก็ไม่ทุกข์ ถ้าปฏิบัติผิดก็ทุกข์เลย นี่คือความรู้นะที่ เป็นส่วนหนึ่งของการ เป็นส่วนหนึ่งของปัญญา ไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่มีสมาธิก่อนจึงจะเกิดปัญญา ก่อนที่จะถึงสมาธิก่อนที่จะถึงความสงบเนี่ยปัญญาก็เกิดขึ้นได้ นะแต่มันเป็นปัญญา ในระดับย่อยนะยังไม่ใช่เป็นปัญญา ชนิดที่จะรื้อถอนความทุกข์ได้ แต่ก็เป็นปัญญาที่สำคัญเพราะเป็นพื้นฐาน เป็นเหมือนกับ อิฐนะ ก้อนแรกๆนะที่เป็นฐาน ให้กับ ปัญญา ที่สำคัญนะในระดับที่เราวิปัสสนา อันนี้คือสิ่งที่ นักปฏิบัตินะต้องช่างสังเกตนะ อย่าไปมองแต่ เป้าหมายข้างหน้าคือความสงบ ไอ้ระหว่างทางเนี่ยนะมันมีอะไรให้เราได้เรียนรู้เยอะแยะเลย เมื่อคนที่เป็นนักเดินทางเนี่ยเขาจะไม่ มุ่ง จดจ่อที่ จุดหมายปลายทาง แต่เขาจะสนใจ เส้นทางหรือระหว่างทางด้วย ระหว่างทาง ทัศนียภาพระหว่างทางสองข้างทางมีอะไรได้ ให้เรียนรู้มีอะไรให้ได้ชื่นชมเยอะไม่ใช่ว่าจะต้องไป ถึง จุดหมายแล้วเนี่ยถึงจะได้พบกับสิ่งดีๆสองข้างทางหรือสิ่งที่เป็นปัจจุบันเนี่ย มันก็มีอะไรให้เราได้เรียนรู้มากมาย อันนั้นแหละ คือปัญญาอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะ ที่มันจะมีคุณค่านะต่อการปฏิบัติ และต่อชีวิตของเรา